คนมาแล้วเหรอฉันรอนานมากเลยนะ แต่นี่ ฉัน มาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอ้ไม่ฉันต้องเล่นใช่ไหมไปไปไป พับมาเร็ว โอ้เธอใส่หมวกอันนี้ทำไมเดี๋ยวยังไม่ได้ใกล้คลิปมาเลยเนาะ อ้าวทุกคน เราเนาะจะบอกว่าเราเดี๋ยวแพ้ชนะมาหลายรอบแล้วเนาะเออว่าแต่เธอเป็นไรหรอเธอตายตลอดเลยฉันน่ะตายครั้งที่สองเองและเธอมันตายตลอดเลยไหม อ่าฉันไม่รู้นะ แต่นี่เราพวกเราอยู่ในไหนกันน่ะ อ๋อเราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่า พวกเรารีบไป เล่น ก่อนคุณครูที่คุณครูจะมาก่อนนะโอเคมะ โอเคโอเค แต่เธอรีบไปเถอะเพราะว่าฉันน่ะไม่รอหรอก โอ้ยอะไรกันได้ ฮะ คุณครูสดโหดแล้วเนี่ยฉันไม่รู้เลยนะว่าจะมีคุณครูด้วย อ่านักเรียนเชิญไปได้จ้ะ โอ้ไม่นะฉันตกละ ข้างพื้นข้างล่างน่ะเธออย่าไปแล้วกันนะทำไมล่ะคะครู เพราะว่า เพราะ ว่าจะ ลื่นเพราะว่า เราผูพื้นนี่แหละ อ๋อค่ะ แต่ตอนนี้ขาหนูจะหักแล้วค่ะครู โอ้ยไม่หักหรอกแค่สูงนิดเดียวเอง เอา ครูคะหนูตกค่ะ โอ้ยไม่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  โอ้ยนี่ โอ้ยขาจะหักค่ะครู โอ้ยไม่ขาหักหรอก โอ้ยไปเร็ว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 ก่อนที่ไอ้อ้วนนั่นจะมาก่อนนะ โอเคค่ะครู โอเคค่ะครูมาแล้ว โอ้ยฉันตายล่ะ อ้าวฉันก็ตายเหมือนกันแหละแต่ฉันไม่เกิดละเหมือนกันเลย มาแล้วจ้า ถ้าฉันออกเข้าใหม่ฉันเล่นไม่ได้แล้วน่ะ เอ๋ยออกอะไรก่อนจ้า <laughs> ไม่ได้ออกอะไรก่อนจ้า แล้ว เอ้า เอ้า สวัสดีค่ะคุณครู เอ้ยแล้วมันแลบลิ้นใส่ครูทำไมเนี่ย ก็หน้าหนูเป็นแบบนี้ค่ะอยากแลบ แลกแลก อยากแลบมาก ครูคะแล้วคนต่อยมวยอะคะไม่เห็นมีเลยอะค่ะ ครูเอาออกไปแล้ว เอา ไม่ โอ้ไม่ด่านนี้คือโคตรยากเลยนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอะไรคนเป็นครูนะไม่ใช่ทุกคนน่ะ โอเค ไปได้เร็ว ครูทำอะไรของครูน่ะเสียงโขน โอ้ไม่ฉันตัวจิ๋วมาก ฉันต้องไปหา เพื่อนฉันให้ได้นะ อึ๊บ อึ๊บ โหพิซซ่าน่ากินมากเลยแต่ว่าเรากินไม่ได้นะสิเพราะขามันเนียน โอ้ฉันตัวเล็กอีกแล้ว โอ้ไม่ฉันตกลาวาหรือเปล่าเนี่ยโอ้เหมือนลาวาจังเลย ถ้าเราเล่นไม่เป็นแล้วก็คงจะกลับบ้านได้แล้วแหละเราน่าจะไม่ ถ้า คงเราจะได้เล่นเป็นประมาณสิบห้าเดือนห้าสี่ เป็นยาคมแล้วล่ะ นี่ทุกคนรีบออกมาจากตรงนั้นเร็วทำไมล่ะเพราะว่าเราช่วยเธอไว้นะถ้าเกิดครูใหญ่จะมาเขาจะตีทุกเธอเลยนะเอามาเอามาฉันอุตส่าห์ช่วยเธอล่ะ โอเค โอ้ โอ้ยหลังฉันแอน โอ้ยฉันว่าฉันจะ อืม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  ฉันว่าฉันจะ ติดเครื่องกรองน้ำก็ไม่ได้นะ ฉันนี่อะไรเนี่ยสไลเดอร์อีกแล้วเหรอ โอ้ยแล้วค่ะค่าคาแข็งอยู่ชั้นกลับแล้ว เฮ้ย โอ้ไม่ด่านนี้อีกแล้ว นี่ทุกคนรีบไปรีบไป ไม่งั้นเธอจะโดนหักค่านะ โอเคโอเค อีกสองอัน เล่นหนึ่งอันเย่ผ่านแล้วแล้วเรามาเล่นอันนี้กันเถอะ
ไอ้นั่นก็พี่น้อง มันสมควรเหรอ พอเวลาขอก็บอกว่าเออตังค์พ่อต้องส่งต้อง
โอเคโอเค นะแล้วเราโอเคอะไรคนเดียวเนี่ย ไปไปไป
ก็ใช่ไง ตอนนี้ถือ เอ ที เอ็ม เองคนนู้นเอาคนนี้เอาตัวเองไม่เหลือ
ไปไปเข้าเฮลิคอปเตอร์ นี่รีบเข้าไปเลย โอ้ไม่ต้องออกกำลังกายใช่ไหม เฮ้ย ต้องรีบไปเอานี้ ไป ที่เราสอนว่าไงนะคิดคิดคิด รู้แล้ว เราต้อง เราต้องเอานี้ นี้ก่อนแล้วเราก็ กด คิดคิดคิดพี่เราสอนว่าไงนะคิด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  อ๋อรู้แล้วไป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  แล้วให้มันถึงนู่นก่อนแล้วเราค่อย กด ได้แล้วไปไปไป เราน่าจะต้อง ได้แล้วไปเซฟดีกว่าเรา ถึงได้เชื่อมอุ้ย แต่มันนั่งทำไมเนี่ย ไปเราอยากได้สีเหลือง ขอบคุณนะ สีเหลืองเขาสวยเลย
มีก็ต้องเก็บไว้มาก
เฮ้ยฉัน อยากนั่งจังเลยชิวๆ
เวลาตัวเองขัดสน
โหดูดาวดวงดีมากเลย
ยามพ่อไม่มีเงินกิน
เบื่อจริงๆเลยเข้าบ้านก็ไม่ได้ บ้านก็รก ไม่มีกุญแจคุณครูเอาไปหมดละ ฮะแล้ววันไหนเราจะได้เนี่ย ไปแล้ว แต่ว่าทุกคนอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว วันนี้ขอลาก่อนไปนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
คิดว่าพี่น่าจะมี